คือถ้าถผมอ่านแล้วผมจำได้คร่าวๆก็มีคนหนึ่งคนซึ่งมาจากครอบครัวซึ่งจับว่ายากตรงสิแต่ถ้าว่าเด็กผู้ชายคนนี้เป็นเด็กที่มีปัญญาซึ่งพ่อแม่และครอบครัวพี่น้องเ,เห็นว่าสามารถจะเรียนต่อไปอจนจบชั้นปริญญาได้เพราะฉะนั้นพ่อแม่และพี่น้องทุกคนได้ยอมนะไม่มีใครเรียนหนังสือเพื่อจะเก็บเงินหาเงินส่งเสียกับเด็กผู้ชายคนนี้ ให้เห็นหนังสือทุกคนน่คงลำบากก่อสมควเด็กคนนี้เรียนไปแล้วก็ศึกษาธรรมะและก็มีความทราบซึ่งในธรรมะอย่างยิ่งนะเมื่อจบได้ปริญญาแนละ้วปรากฏว่าคือเด็กคนเนี้พ่อแม่หรือทุกคนเนี่ยหวังเหลือเกเจนว่าเมื่อจบมาแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นหลักกับครอบครัว ทำงานทําการหาเงินหารายได้ส่งเสียน้องหรืออาจจะช่วยแบ่งเบาภาระในการส่งเสียกับพ่อแม่บ้างคือพ่อแม่จะได้สบายตัวขึ้นบ้างสักเล็กน้อยเพื่อช่วยเหลือน้องต่อไปแต่ปรากฏว่าเด็กคนนี้เมื่อเรียนจบแล้วเนี่ยมีความทราบซึ้งในธรรมะอย่างยิ่งจนถึงกับขอลาพ่อแม่หมดไม่ทํางานขอหมดนะพ่อแม่เนี่ยกออ็ร้องไห้ แล้วก็พยายามคัดค้านแต่ลูกบอกว่าศรัทธาในภาษาสนาลรอเกินนะอยากคัดค้า,านผลที่สุดเนี่ยพ่อแม่ก็ต้องยอมให้ลวชซึ่งถ้าด้วยในแง่ของผมที่ผมอ่านแล้วผมฟังดูเนี่ยผมรู้สึกว่าคงจะด้วยความไม่เต็มใจอะไรหนักหนาทีนี้เอเดนเนี่ยผมกินใจมากคือผมถืออย่างนี้ครับผมกอผมถือว่า มีความเห็นส,นสองตัวของผมนะผมจะไม่ค่อยได้เข้าวัดเทาวาอะไรนะผมถือว่าโลกมนุษย์เนี่ยมันจะต้องมีสองส่วนส่วนหนึ่งคือส่วนศาสนา,ศาส่วนหนึ่งคือชาวบ้างธรรมนาซึ่งจะต้องประกอบธุรกิจทำมาหากินคืออย่างผมเนี่ยผมมีครอบครัวผมมีลูกมีเมียเมื่อผมมีมาอยู่ในครอบครัวเนี่ยก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อครอบครัวมีความผูกพันรับผิดชอบ ต่อครอบคัวต่อสังคมต่อประเทศครับที่ใงส่วนหนึ่งเนี่ยเท่าที่ผมอ่านที่สำนานักเนี่ยนะอาจจะคนอื่นเขียนหรืออะไรเนี่ยบอกว่าจุดประสงค์เนี่ยต้องการให้คนทุกคนเนี่ยเป็นพลักผมก็มาคิดดูในใจว่าถ้าในขณะนี้นะฮะผมเนี่ยเป็นคาราวาผมประกอบอาชีพหรือยงเมียผมเลี้ยงลูกผมทําความมาให้ความสุขกับคนบางคน ให้ความช่วยเหลือกับประชาชนบางส่วนและก็ทําบุญบ้างบางส่วนคือมีส่วนซึ่งผมช่วยทนบัาบลงพุ่อตระทา,าแต่ถ้าหากว่าทุกคนเป็นพระรวมทั้งผมด้วยเราก็ต้องพระก็ต้องไถนาพระก็ต้องทํามาหากินพระก็ไม่มีเวลาที่จะมาปฏิบัติวินยัยพระก็ไม่มีโอกาสซึ่งจะ,ะมาให้คําแนะนําชักจูงประชาชนให้ความสว่างเพื่อให้เกิดความสงบใจ เพื่อเป็นแนวทางให้โลกเพราะฉะนั้นผมจึงนั่นความเห็นของผมถือว่าคนคนนี้ถ้าจะบวชเนี่ยนะฮะก็ควรแต่ว่าเมื่อหมดภาระคือเมื่อเราช่วยเหลือพ่อแม่พี่นอ้องใ้การบวชเดี๋ยวนี้จะทําเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นการถ้าเป็นผมให้ผมตัดถึงอย่างโงงงของผมเนี่ยผมถือว่าบาปบาปมากๆทีเดียวเพราะว่าเป็นการทําบาปกับพ่อแม่ นะเป็นการทําบาปกับบุคคลอีกส่วนหนึ่งซึ่งทุกคนเนี่ยนะช่วยเหลือคนคนนี้มานี่ปัญหามีว่าความเห็นลูกผมเนี่ยถูกหรือผิดยังไงถูกของคุณหมอไหมครับคนามเห็นนี้แต่ว่าเป็น,น่ีงนะอันตามาจะถามเือนสักข้อหนึ่งว่าทองหนักหนึ่งกิโลตะกวดหนักหนึ่งกิโลถ้าหาก่าเอามาให้คุณหมอคุณเจานะอะไรก็คงเอาทองเอาทองนั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยเมื่อความเห็นเขาว่ามันเด็ดขาดอย่างนั้น่มันอันนั้นมันมีราคากว่านั้นอย่างตะกัวกับทองคําแล้วเขาก็ต้องเอาทองคําอย่างคุณน้อยผมจะเอาทองคําทําไมถึงเอาทองคาทาไมไม่เอาตะกัวก็มันมีค่านั่นแหละเขาเห็นมันมีค่ากว่านั้นอันนั้นกลว่ามันกันเห็นมันมีค่ากว่านั้นน่ะเขาจึงตัดสินอย่างนั้นอืมันเป็นอย่างนั้นเรื่องเรื่องอันนี้ก็เหมือนกันแค่นั้นอย่างนั้น เราอย่าไปคิดเช่นนั้นสิคิดนล้วก็ไม่ว่าหรอกแต่ว่ามันจะถูกคิดที่เจีิยไงกลัวนะคุณหมอนี่กลัวไม่มีใครอุปสรรคกันไม่มีใครสร้างโรกไปนะเขามาจ้างคนประเท่นดนตรีคุณหมอไม่ตรงเดือดร้อนเขาจ้างแต่คนผู้เล่นดนตรีแปไปเล่นยังยังเล่นดนตรีไม่เต็มอย่างคุณหมอเขาไม่มาจ้างหรอกนะคงจะไปบวชหมดทุกคนไม่ได้ในบวชนอกจากคนไม่ได้ของเรานี่มันเป็นของมันอยู่อย่างนี้ เราจะพิจิตวนพระชนใช่ไม่ได้ไม่วนเจ้คนได้ไม่ได้เป็นของไม่ได้อันนี้เรามองรู้ว่าอันนี้คืออะไรมานผลน่ะคนวที่ผลใครมีปัญญาแก่ไหนต่อแก่นั้นไม่ได้บีบั้นอย่างนั้นเลยอื้มอาตมาเคยเคยไปเหมือนกันอนะ่ะบอกว่าข้าจัดมันบาปนะเนี่ยมีคนมาต่อว่าน้องพ่อเอาพ,พชรเพชรันตัวันไดไม่ได้ใครจะเอากมาฉันตูวันได้นี้นะตากีตามอาตมาอะไรโผล่เพชรชันตูวันไดไหมไม่เอาอยู่แล้วใครจะมี ถ้าจะมีดารานำโกรกพีเผยพ้าฉันอยู่ทุกวันทุกวันคือไอ้เรื่องเหล่านี้พูดไปเฉยๆแต่เรื่องโรคมันเป็นอยู่อย่างนี้เองมันเราจะตัดชิ้นเป็นคนไร้หมดก็ไม่ได้ดีหมดก็ไม่ได้คนที่มีปัญญาจชเรื่องเอาในโลกคนนี้สู่ทางหลายจงมาดูโรคนี้อันนาจาก,การดุดร,าาร้าดแต่รถอันพวกคนเขาทางหลายหมกอยู่แต่พระรู้หาของอยู่ไม่ความยืนยันของพระพุทธเจ้า,าของเราในตรงนี้อย่างนั้นวะ ไอเจตนาที่เราออกบวชชิ้นนั้นน่ะไม่ใช่เราจะเพื่อว่าให้ไอพ่อแม่เราสูญเสียให้ลูกหลานเราสูญเสียให้ตระกูลเราสูญเสียอะไรเลยนะนึกว่าแม่ตระกูลเรายัางหมกอยู่ในจงอยู่ในโคลนเือเกินถ้าเราไม่ออกพื่ตระกูลหนึ่งมันาจะตดข้างมันจะไม่ได้แต่ละมันเนี่ยอุตส่าห์ออกไปเนี่ยเพื่อตระกูลเนี่ยทำารูลได้ดีขึ้นแต่คนขนาดนึงก็เห็นว่าเสียฝนแล้วบาป อย่างคุณหมอเลยแต่คิดแต่เนี้ยนี่ว่าก็เป็นอย่างเนี้ยอาตมาจึงถามโยมว่าตะก,กัวนี่มันหนักกิโลหนึ่งทองคําหนักกิโลหนึ่งท่าแบ่งกันพระจะอะไรก็เปรียบได้ว่าเมื่อเขาตัดหินใจเขาออกบวชตลอดชีวิตของเขาเช่นนั้นเขาเห็นอันนั้นมีราคากว่ามากเห็นโลกทั้งหลายนี่เป็นตะกัวไม่มีราคาเขาจึงไม่เอาเหมือนคุณหมอต้องการทองคํากิโลหนึ่งนะ ต้กัวกี่รราไม่เอาทําไมเพราะราคามันน้อยหรือทึม่มันมันราคามันน้อยไม่มีราคาก็จึงตัดสินเอาสองคำเป็นเช่นนี้เป็นต้นถ้าเราพิจารณาแยกพาถือเป็นไ,ไม่ใช่ว่าเราจะบวชอะไรเพื่อให้รูกจิบหายให้มีญาจิบหายให้ตระกูลจิบหายให้อะไรจิบหายไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้คนทําได้ยากเหลือเกินคนที่มีปัญญาซึ่ง ซึ่งมากที่สุดจนกว่ายังอย่างคุณหมอเห็นอย่างนี้นะจนมันกลับตะดับกันเลยอย่างหน้ามือหลังมือจึงทาได้ถ้ายังเห็นเฉพาะอย่างคุณหมอที่นี่ก็ยังทำได้อย่างนั้นแต่เมื่อเขาทาอย่างนั้นด้วยจีตนาดีของเขาเดียก็ถูกด้วยเรียกกระถูกด้วยแต่เพราะเขาเห็นดักดักในดักธรรมะจริงจริงดนั้นถ้าเรามีประภาของเราทั้งหลายนั้นนะ ก็บาปกันหมดเท่านั้นถ้าพุะธิยาหรือคนบาปเปนหมดเท่านั้นถึงแม้ว่าลูกหลานพี่น้องจะมีความทุกข์อย่างไรก็ตามมันแ่่บาเราจะ,ะโกรดเอาพวกนี้นะสอนพวกนี้ให้มาอยู่ในที่ตะวางมันอยู่ในที่มืดมาพอแล้วคิดเช่นนี้เขาจะสินใจดีเช่นว่าอย่างลูกพันธอีกประโมททุกวัน เรียนจบมาจากนอกเนะก็เดิมาบวชตัตมรรคบวชโดยตัดสินจิตใจไม่ถึขทางแดกพอไปดูันลำบากนะแต่เดี๋ยวนี้ก็ไปัดบ,บ่อยๆมาบ่อยๆฟังรรมบ่อยๆลูกเรียกว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่อยากให้อยู่นี้แล้วอยากไปกลับไปพัตรพมไม่อยากให้อยู่ไป,ไป,ไปอันนี้แมันคลี่คลายออกมาเมื่อมันเห็นสิ่งอันใดที่เรามองยังไม่เห็นนั่น ก็รู้ว่ามันไม่เกิดประโยชน์อะไรสักนิดหนึ่งแต่ว่าประโยชน์ในนั้นมันมีอยู่เพราะปัญญาเรามีถ้าคนไม่มีปัญญาก็ไม่เห็นประโยชน์ในเก่นั้นแ่อย่าไปคิดรวมดิมาใครกวาดคนกวาดเป็นพรากันหมดแล้วใครจะอยู่ในโลกนี้โอ้ยมันยิ่งมากคุณหมอยาและยาโลกมันจะบางเลยมันจะหนักแน่นึ้นเท่านั้นแหละอย่าไปคิดว่ามันจะบกบางในโลกนี้ไม่ยิ่งหนาขึ้นไปเถอะที่นี่เมื่อท่านบวชมาแล้ว ยังก็มาปราบไอความชั่วถานาัให้คนเข้าใจนะอยู่เย็นเป็นสุขไม่มากก็ต้องน้อยช่วยกันทําช่วยกันเอาคนงามความดีให้เหตุผลอย่าให้เบียดเบียนซึ่งกันและกันซึ่งบุคคลทํามาอาชีวะด้วยกันหาจินอยู่แล้วเนะ่ยจะไปเบียดเบียนซึ่งกันทุกแง่ทุกมุมแนี้ถ้าเราไปคิดว่าโอ๊ยตังวดกันหมดท,งทังนั้นก็แย่บวชไม่ได้ดูนี่มือเลยอย่าไปดึงนี่มือให้มันไปน ขนาดเดียวกันเอยมันเป็นอย่างนี้นี่ก็เป็นอย่างนี้อันนี้ก็เป็นอย่างนี้นี่ก็เป็นอย่างี้ถ้ามันได้เสมอกันมีประโยชน์ไหมัมันจะมีประโยชน์ของมันไงไอตัวทีเรียกตีมันก็มีประโยชน์ไหมถ้ามาหาว่ามันไม่เท่าเพื่อนเราตัดมันทริงจังยังห้อยกวแกะขี้จมูกไปยังไงมันมีประโยชน์ทุกเนี้ยทุกมูมถ้าเราไปคิดช่นั่นไม่ได้หรอกมันรวมกันโลกเป็นไปเงื่อนไดอยังงั่นก็ไม่เป็นโลก ยังนั่นก็โรคไม่ไม่เป็นโรคแล้วมันไม่เป็นโรคไอเพราะว่ามันเป็นโรคอยู่มันถึงเป็นอย่างนี้ไอทางไอตรงนั้นที่มันถูกสอนให้เห็นที่ถูกมันก็เห็นไม่ได้ไอพูดแต่มันไม่เห็นไอตรงนั้นมันผิดสอนตรงนั้นมันผิดมันก็เห็นไม่ได้บางคนตรงนั้นมันผิดพอเห็นเนี่ยเพิยวรู้จักตรงนั้นมันถูกรู้จักบางคนรู้จักผิดถูกเคยก็ได้อยาไปกลัวในโรคมันจะเบาบางอยาอยาเข้าใจว่าไอคนจะหมดคนสร้างโรคต่อไป ผมเข้าใจครับผมคือคือเนี่ยมันมีหนึ่งอันนะคือผมมีพระเป็นเพื่อนใช่เพื่อนผมเป็นพระผมเรื่อหลวงเพื่อนก็คุยกันะผมเรื่องการทําบุญผมก็บอกว่าผมเนี่ยไม่ไปได้ทำบุญแล้วก็อยู่ตายกันลาก็มาถวายสักทีพูดกันเนี่ยก็ผมก็ฟังแล้วหลักการก็ถูกต้องคือพูดกันว่าการทําบุญเนี่ยผู้ทําบุญอย่างที่ผมเห็น เงี่ยนานมาแล้วเนี่ยบางคนอยากกินไม่มีจะกินไอ้ลูกเต้าก็าไม่มีจะกินอยากกินเลยเงินเนี่ยเก็บไว้ซื้อทุเรียนให้ปะมผมก็ถามมาถูกปะเพื่อนผมบอกผิดการทําบุญน,นั้นจะต้องทางโดยไม่เป็นภาระไม่ใช่คือคล้ายๆว่าแหม่ไอ้ลูกหลานหรือคนเราเนี่ยอยากจะกินหรือไม่มีจะกินแต่อยากกินเลยใ,ให้พระทัางถามเถอะได้บุญนะถ้าเพื่อนผมว่าผิด การทำบุญต้องทำในสิ่งซึ่เราสามารถทำได้และไม่เป็นภาระต่อผู้อื่นนะฮคือคล้ายกับว่าที่ผมติดใจเรื่องของอคนที่ได้ปิญญาแล้วไปบวชนะผมก็มีถือหรือผมรู้สึกหนึ่งอางว่าการทำบุญเนี่ยควรจะเกิดความสุขในใจทั้งตัวเราและผู้อื่นนะะไม่ใช่ว่าแหมผมไปล้วงกระเป๋าคนนี้มาเอาไปทำบุญไอ้คนเนี้จะเอาสตางเนี่ยไปรักษาลูก ลูกจะตายที่โรงพยาบาลน,นะมผมไปเอามานั่นคือเกิดความทุกข์กับมผมชั้นเดียวกันเนี่ยที่ผมติดใจว่าทําไมผมถึงมีปัญหาว่าไอ้ที่ได้ปริญญานี่แเราไปบวชพระเนี่ยได้บุญผมเข้าใจที่หลวงพ่อสอนผมหมื่เกียน,นะครับแต่ทีนี้ที่ผมติดใจหนึ่งอันคือว่าถ้าจะทําบุญแล้วไม่ควรจะอ่าเป็นเชิงว่าเป็นบาปนิดนคือว่าคนอื่นมีคนพวกหนึ่งต้องมีความทุกข์ ถ้าจะทาบุญเนี่ยควรจะเกิดความสุขความอิมมอ่มเอิบใจทุกฝ่ายเพราะฉะนั้นการที่พระที่ท่านบวชที่ผมว่าเนี่ยนะจริงจะไปเทศนาเผยแพร่หลักธรรมอะไรต่ออะไรแต่ผมถ้าหากให้ผมดูแล้วง่ายๆแล้วผมว่าพระองค์เนี่ยยังเด็กเอาอันที่หนึง่งนะยังเด็กมีหลวงพ่อกับอาจารย์นี่กับมีใครก็มียอซึ่งทําหน้าที่เผยแพร่ธรรมะอยู่แล้วแต่จะมาทําตัวเนี่ยจะมาทําตัวเหมือนพระพุทธเจ้า นะเหมือนกับตัดราหุนตัดไปพระมาเอสีไปเอาไปบวชนั่นมันพระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้นําศาสนาเป็นศาสดาของเราคนซึ่งทำทีแรกเนี่ยคนอื่นยังมองไม่เห็นนะยังมีกิเลสมากยังมองไม่เห็นทางที่จะเกิดความสุขกับคน่วนใ่ก็ได้เหนียวร่างไว้ไม่ให้พระพุทธเจ้าออกบวชแต่ในปัจจุบันเนี่ยหลวงพ่อก็มีอาจารโรอาจารมีเยอะจะขึ้นเผยแพร่ธรรมะเมืองเราจึงอยู่ได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นคนคนนี้ไม่สําคัญขนาดหลวงพ่อหรือขนาดที่จะทําตัวเหมือนพระพปเส็จจ้าที่ทําไมผมเนี่ยผมจำเนี่ยว่าการทําบุญโดยไม่คานึงถึงเวลาถ้าหากเรารออีกสองปีสามปีห้าปีถ้าคนเราเนี่ยยึดมั่นพอไม่เสือ่อมไม่เลยนะแล้วก็ยึดมั่นปฏิบัติธรรมไปจนถึงเวลาสมควรเมื่อจะไม่เกิดความทุกข์กับผู้อื่นเมื่อจะไม่เกิดความลำบากใจกับผู้อื่น เมื่อจะเกิดความอิ่มเอิบในศรัทธากับทุกคนแล้วจึงจะเป็นเวลาซึ่งควรจะบวชที่ผมตำหนินเือกเกินคือการเลือกเวลาไม่ถูกเนี่ยที่ผมถือว่าเป็นบาเนี่เหตุผลที่ผมต้องกราบเท้าถยอหลวงพ่อเนี่ย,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 ยผมว่าเวลามันผิดทีนี้คน,นยังไงที่จะดูเวลาไนีคนคนเนี้ยครับถ้ายึดมั่นอีกเจ็ดปีเนี่ยก็บวช ยางนั่นก็เป็นคนดีแต่าหาว่าเจ็ดปีแล้วเลิกไปมีเมียไปกินเหล้เาเขาบอกวา่าอะไรย่งเควรจะวะจะหาที่ไหนมียแลอยากใจเพียงแน,นทุกคนทุกคนวะทหาเขาเว้นว่าเจ็ดปีจังบวชไอ้ความตายมันจะรอไหมไม่รอเขาเห็นอย่างนี้เห็นไหมก่อนเขาจะไปนี่ไอ้ความตายเจ็ดปีตายไห้มีสัญญากันไหมมนันมุดเกิดมาจะตายนี่เจ็ดปีจะบวชจะอะไรต่ออะไรกันมีสัญญาไหมเมื่อหากว่าคนหนึ่งเขาเห็นอย่างนี้ทำไง เขาไม่ไว้ใจในชีวิตของเขาแล้วเพราะมาทุกๆคนไม่มีสัญญาทุกคนอะเจ็ดปีแปดปีตายไม่มีไม่รู้เรื่องเลยเขามองไปไม่เห็นแล้วไอ้ตายของเขานี่เขามาไม่ไว้ใจในความตายของเขาแล้วถ้าหากว่าเขาเห็นอย่างนี้เขาก็บวชของเขาไปทำไมเ <S <S นี่ยเออเนี่ยถ้าหากว่าคนนั้นเขาเห็นอย่างนี้ไม่เห็นเหมือนเราเราจะาาาๆๆต้องอกเอาใช้6ปี7ปีถึงการถึงเวลา อาการีโกเรื่องการตายมีการมีเวลาไหมถ้าหากว่าคนนั่นก็เห็นอย่างนั้นจะให้เขาทำยังไงคือที่ผมเนี่ยคือผมถือว่าเห็นแก่ตัวคนเขาเนี่ยเห็นแก่ตัวคืออะไระเห็นแก่ตัวเพราะว่าอะไรไหมจะเอาความสุขคือความขุดของในพุทธศาสนากับตัวคนเดียวอืนะถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นเราทำนี่ใช่ดีกว่าอย่างคุณหมอนี่ก็เรียนเป็นหมอก็เห็นแก่ตัวนันนี่ โผบครับถูกนั่นอ่อทำไมเมื่อคนยังมีตัวอยู่เห็นแก่ตัวมันก็มีอยู่แต่ว่างคนทำสีท่านเห็นแก่ตัวมันมีอย่างพระพุทธเจ้าบางร่างเนี่ยไม่เห็นแก่ตัวท่านทําลายตัวของท่านคําที่ว่าตัวตัวตัวนี่คือสมมุติขึ้นมาเฉยๆคนที่ทําในขนาดดั้นจนจะไม่มีตัวเนี่ยนะพวกเรามีตัวอยู่แต่ึกว่าเขาจะมีตัวเหมือนเราเรานึกว่าเขาเห็นแก่ตัว แต่ตัวของท่านท่านก็ว่าไม่มีแล้วมีดินมีน้ำมีไฟมีลมไม่มีตัวแลวไอความเห็นเป็นตัวนี่ก็ยังเห็นว่าดินน้ำไฟลมเป็นตัวเป็นตนเป็นตนเป็นเขาอยู่อย่างนี้คำพูดอย่างนี้มันไปความเห็นมันก็ไม่ถูกกันหละมันก็ไปกันเรื่อยเรื่อเนี่ยพระพุทธเจ้าจุดที่สุดของท่านไม่มีตัวมีดินมีน้ำมีไฟมีลมประชุมกันขึ้นเป็นก้อนหนึ่งเท่านั้นตัวสาตว์ตัวคนไม่มีอย่างนี้ถ้าหากว่าคนนั้นถึงจุดนั้นน่ะจะให้คนแก่ตัวได้ยังไง เพราะมันไม่มีตัวเลยเอเราที่เห็นแก่ตัวก็เพราะเรามีตัวอยู่อย่างนี้จะพูดถึงเรื่องในมีตัวก็ไม่รู้จักแเรื่องของวิสัยมนุษย์ในโลกนี้กับเรื่องที่มันพุวงไปมันต่างกันเช่นอาการที่อาจจะมาจะพูดสักคำสองคำให้คุณหมอฟังว่าคนเราทุกคนเนี่ยถ้ากล่าวคำหนึ่งว่าเดินไปก็รู้ถอยกลับก็รู้หยุดอยู่ก็รู้ ถ้ามีคำอีกคำหนึ่งพูดขึ้นมาอีกว่าเดินไปก็ไม่ใช่ถอยกลับก็ไม่ใช่หยุดอยู่ก็ไม่ใช่จะอยู่ยังไงพูดคำนี้ว่าคนเราเดินไปฟังเราก็รู้จักถอยกลับเราฟังก็เข้าใจหยุดอยู่เราฟังก็เข้าใจแต่มีคำสองขึ้นมาว่าเดินไปก็ไม่ใช่ ถอยกลับก็ไม่ใช่หยุดอยู่ก็ไม่ใช่จะเป็นอะไรอันนี้คนนี้ถึงจุดนี้คนนั้นถึงจุดนู้นนี่มันเป็นเช่นนี้มันถึงว่าเรื่องวิสัยของมวกกับเรื่องธรรมะที่สูงสุดนี้มันเอื้อมมือไม่ถึงซะแล้วเดินไปก้าวไปแล้วรู้จักถอยกลับแล้วรู้จักหยุดอยู่แล้วรู้จักไม่เดินไปไม่ถอยกลับไม่หยุดอยู่นี่เราไม่รู้ต่ยินเฉยๆหายไป ตรงนี้แหละตรงมนุษย์ที่ไม่รู้เรื่องมันจะมีปัญหาจับสนอยู่มากมายกายกองเลยอันเนี้ยแต่คําพูดชนิดเนี้ยนะเป็นคําพูดของโลกุตระเป็นคําพูดของศาสนาเจ้าถ้ามันโตขึ้นมาแล้วขนาดนี้เราทำไมแต่ก่อนเราเป็นเด็กใไหมเป็นเด็กเด็กเล็กทีนี้เมื่อเราโตขึ้นมาขนาดนี้เราเราคำน,นึงถึ่งเราเป็นเด็กมันจะได้ไหมที่เราเป็นเด็กทำไมถึงกลายมาเป็นนี้ได้ เราพ่อมันเป็นอย่างนี้มันมีอาหารต่อมาอย่างนี้เรื่องของมันนี่เรื่องของโลกที่นี่มันพทษมันไม่เข้าจุดกันนะนิแต่มันมีที่ทุกคนนะที่มนุษย์ทงหลายที่ทำเนี่ยมีเหตุผลริ่งแต่เมื่อทาเหตุผลเรื่อยๆไปเหตุผลคนมันต่างกันคนโง่มันก็มีเหตุเหตุผลเหมือนกันคนฉลาดก็มีเหตุผลเหมือนกันไอ้คนฉลาดก็มีเหตุมีผลคนโง่มันก็มีเหตุมีผลทังนั่งห่ะได้ความมาเหตุผลอีกจบไม่ได้ เมื่อพระพุทธเจ้าจันตัดขึ้นมาจ้ะข้าพระเจ้าทำนี่นอกเหตุเหนือผลนอกเปิดเหนือตายนอกสุขเหนือทุกข์นี่จะมีอย่างไงอมันอยู่คนละที่อย่างนี้นะมันอยู่คนละที่อย่างนี้นะนย่างมาคุณหมอนี่ละ่ะแต่ตอนเป็นเด็กเคยเป็นดุกรงมไหมเป็นพวงดุกรงง็สบายล่าเรอวในดุกรงไหนีนเอ๊ะทีนี่เมื่อโตมาขนาดนี้แล้วน,นะ ไม่ต่างกระดิ่งนั้นไม่คิดอยากจะเห็นของอย่างนั้นทําไมที่ไม่อยากเห็นเพราะว่ามันไม่เป็นประโยชน์แน่มีมันโตมาแล้วใช่ไหมแ้่ว่ามันมีประโยชน์เมื่อเรายังเป็นเด็กอยู่ในขณะนั้นนะสมรุนในขณะนั้นเราเห็นลูกลงในป็นราคาลเลืกินเด่นสนุกสนานเอฮาเอฮาไปอยู่ม่ทุเรื่องแต่ว่าเมื่อเวลาด้วยผมมันแตกตบร้องไห้เลยทํา,าทไมเป็นงั้นไอ,ไอการเล่นในสิ่งทั้งหลายลเรานี่แหละเดยกว่าจิตของกราไปจดจอ ที่นี่ไวเข้ามามันครอบกันมากายกันมาเลยกันมาถึงขนาดนี้นะคุณหมอที่จะเล่นตัวเวงอย่างเด็กไหมนี่มันจะเป็นอย่างนี้หรือวจะแก้ปัญหามันยังไงเมื่อเขาเขาคิดขึ้นอันที่เขาคิดนั่นน่ะคุณหมอก็ต้องบอกผมไม่อยากเล่นกับทำไมไม่เกิดประโยชน,น์เด็กทำไมลูกจะตัดเด็กที่นะ่ะแล้วมันเป็นประโยชน์เจ็กต้องไเถียงคุณหมอที่มันเป็นประโยชน์ของมันนี่จะทำไงนี่ใครจะชจะนะใครจะถูกใครจะผิดเนี่ย เด็กมันก็ถูกของมันอย่างนั้นผู้ใหญ่ก็ถูกของอย่างนี้มันอยู่คนันในครอบอย่างเนี้ยมันจะต้องเป็นอย่างนี้เนียดีถามปัญหาวันนี้ดีไหมอยากให้ถามได้หลายปัญหาให้มันกระจ่างซะมันคนในเรื่องกันนี่มันคนในเรื่องผมผมก็พอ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 ,อจะเห็นอเออ,เอ,อนั่นแหละทีนี้ผมผมผมซืออีกหนึ่งรับอันนี้ที่ผมยึดถือเองตอนนี้มันต้องย้อนหลังอย่างนี้ เรียผมเนี่ยนะยโยมเป้าเนี่ยนะเมื่อสักสติดต่อปีแล้วเนี่ยนะโอ้โหวิว่งวถน้ำมนต์จริงนะ,<ท>ะผมก็ถามว่าผีเข้าเหรอหรือว่าไปทำชั่วทําอะไรอ้เรวมาผีถามมันเข้าฉต้องวิว่งวบน้ำมนต์จริงอวิ่งวบจริงแต่ชวนผมไปผมบอกกับผมเนี่ยอผมไม่ได้ทําบาในฐานะการงานของผมอาชีพของผมเนี่ยผมต้องช่วยคน ตอนนียเป็นผู้ลอย่างหนึ่งแล้วการทํางานของผมโดยทั่วไปเนี่ยผมทําโดยตั้งใจจะทําดีถ้าผิดพลาดไปเนี่ยไม่ได้ตั้งใจนะเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการหรือเกิดจากความพลาดพางซึ่งไม่ได้ตั้งใจให้เกิดผลเสียหายผมว่าผมไม่บาปอ่ะนะผีก็ไม่ถากบาปก็ไม่ได้ถาผมไม่รดอนมท์นะอันนี้ผมถืออยู่มือกานด้วยเพระศาสนาเนี่ยไม่ว่าศาสนาไหนจะตาม สอนให้เราเนี่ยมีความเมตตานะเป็นผู้ประพฤติดูอย่างที่ทั่วโลกเขาเชื่อัระเอนะและพยายามเป็นผู้บริสุทธิ์ถ้าหากถึงขั้นเนี่ยเรามีความเห็นส่วนตัวผมนะหมดภาระแล้วทางโลกหมดความรับผิดชอบแล้วนะถ้าเราอยากจะไปหาความสงบที่แท้จริงอ,ออกบวชออกบวชเสีย,ยนะเราจะอยู่ในที่สงบนะน แต่ว่าในเมื่อเราไม่มีกังวลว่าเองลูกจะต้องเสียข้าวเรียนเนี่ยจะทำยังไงผมก็ต้องหัดเป็นหมอดูหรือว่าลดน้ำมนต์ทำเสน่ห์ไปอย่างนั้นมันไม่ถูกนะต้องผมว่าผมจึงถืออยู่หนึ่งอันว่ะทำบุญเนี่ยจะได้บุญหรือไม่ได้บุญเนี่ยอยู่ที่ใจถ้าใจเราเนี่ยบริสุทธิ์เราทำอะไรด้วยไม่ได้คิดมุ่งร้ายนะไม่ได้คิดร้าย ทำภาพท้างไปไม่ได้สมมุตหน่ามั้งนะแต่มีความเวทนาพยายามแก้ไขเป็นการกระทำที่ที่น่าจะบริสุทธิ์พอทีนี้ไอ้การแสดงเช่นไอ้บวชถึงคราวเนี่ยอายุเพราะนี่ปั๊บบวชบวชส่งส่งไปหน้าคือบวชตามธรรมเนียมซึ่งเขามีเอาไว้แต่ว่าใจเนี่ยมันอาจจะยังไม่สงบพอนะหรือว่าไม่บริสุทธิ์พอหรือว่า มีตังวลหรือเป็นภาระคือผมถ้าแต่ผมจำไม่ผิดเนี่ยเราจะบวชเนี่ยจะต้องได้รับอนุญาตนี่ไอ้อนุญาตเนี่ยควรจะได้ความเต็มใจไม่ใช่ไปอ้อนวอนบังคับพ่อแม่ไม่เอาละจะบวชละถ้าถืนอ,อยไปก็จะเป็นยังไงนั้นน่าทึการบังคับซึ่งผมว่าทําให้เกิดความนี่ยผมถึงว่าถ้าจะทําจะบวชให้ใดได้กุศลไรติงหรือว่านน่ะอยู่ที่ใจการทํา,ทาบุญทั้งหลาย,ยอย่างผมเนี่ยโอกาสผมคิดเกี่ยวกบบาปจะตามบาปไปที เนี่ยผมตัดบาทุกเชา้าผมมาขี้เกียจคือขี้เกียจถอดรองเท้าแต่ว่าใจเนี่ยไม่ได้คิดอกุศลสนะไม่ได้คิดบาปเนี่ยผมถึงถืออู่หนึ่งอันให้ทําบุญให้ตายเนี่ยนะใจผมนึกนะตัดบาปให้ตายแป็นแม,ม้ถ้าหัดใจมันยังมีแต่ไอความโลภความหลงค,ความตูท่ที่จุกจิกหรือทําให้คนอื่นเป็นทุกข์เนี่ยผมว่าเลิกทําบุญสิดีกว่ามาหัดทําให้ใจสบายทําให้คนอื่นเกิดความสุข จะผิดมนาอันนี้ยกมานะมีสองกระโนะหนึ่งยกแม่บ้านะแกรถมอตอรไปอยู่ทำเรไม่ไม่รู้ว่าเป็นไหนะเออมีความสุขนั่นแหละยกไจะมาจะมาจะมาจะพูดในฟังจะแก้ในฟังมนะทำไมถึงทำอย่างนั้นอย่างคุณหมอนะอย่างคุณหมอนีะ ไก่ในบ้านน่ะมันนั่งม้อร้องไล่แค่ประมาณไล่แเอากางเกงให้มันมันก็ไม่ออกเอาเชื้อให้มันไก่มันไม่ออกจะอะไรมันที่แล้วก็เปลืยอยกแล้วก็เปลือกให้มันนี่มันเป็นประโยชน์ของไก่เห็นไหมเท่านั้นแหละก็มีประโยชน์แล้วนี่เขาต้องการนั้นนั้นเสืรอดีเฉพาะมนุษย์กางเกงเฉพาะมนุษย์ เขายังไม่ถึงมนุษย์เช่นนี้เขาองการกระเพือกมาหาเราเอา,สา,อาเสื้อให้ไก่ไม่มีเอาเอากระเพือกไอเกินก็ดีกว่านี่ใจไหมต่อไปเนี่ยเริ่มต้นมันไปก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นมาเป็นมนุษย์ถ้าเป็นมนุษย์แต่เขาเอากระเพือก,อกนะถึงก็จะไม่กินนี่เริ่มแรกมันเป็นอย่างนี้ทีนี้ที่คุณหมอว่าอันนี้กระทงหนึ่งกระทงที่สองมา,อ,าอะไรเออว่าผม ไม่อยากกระทําบุญหรือกระทำบุญเอาจิตของผมเป็นบุญเครือส่วนเลยอะไรกแต่ว่าถ้าหากว่าคุณหมอเป็นคนขยันนะเป็นคนขยันนะจะอดทําากรงานได้ไหมจะอดกวาดบ้านได้ไหมอดล้างชามได้ไหมอดทำอะไรดีๆได้ดดไหมถ้าเป็นคนขยันนะ้นไม่ควรที่จเกลียดข้ามนะเราถามตลอดนะั่น,นแหละก็ต้องเป็นอย่างนั้นพูดทีวีศรัทธาแล้วนะก็ดีแต่ก็ คุณหมอเกินประมาณไปก็ถูกเหมือนกันให้รู้จักประมาณให้รู้จักพอให้รู้จักประมาณ,มาณทำจนเกินเหตุแต่ไม่มีเหตุมีผลจะไม่ได้แต่ว่าผู้ที่มีศรัทธาที่ต้องตักหมาดหรือใส่หมาดหรือไหว้พรนะอะไรเนี่ยคือคนนั้นมีศรัทธาเต็มเตี่ยมอยู่เนี่ยไม่ได้ทํเด็กคนโง่ทาเด็กคนมีปัญญาจีิงเต็มเตี่ยแ่บคุณหมอนี่เป็นผู้ที่ขยันที่สุดแล้วไม่เปลี่ยนทางในทางที่ชอบนะเห็นบ้านมันรก จะอดกัวใจไหมเห็นชามเจือกตกปลกจะอดล้างเลยไหมเห็นสุนักมันมาขี้นั้นแจกอะไรงันนึกเหือหรือจะทำไงดีคุณหมอจะต้องหยุดไม่ได้ในธนาจิตไม่ใช่เขาทำความเปีนอย่างอื่นอันนี้คือวันกันแข่นั้นต้องคิดอย่างนั้นอันนั้นทําไมต้องทาอย่างนั้นมันแสดงออกจากจิตที่คนขยันมันเพียนจะต้องเป็นอย่างนั้นถ้ากว่าเข้าใจทิ้งไปเฉยๆเนี่ยไม่รู้เรื่อง ก็ยกให้ถ้าเขาทามีเหตุผลอย่างนั้นอย่างคุณหมอนั่นทําไม่เช็ดขี้ไก่ทําไมเช็ดขี้หมูทาไมเช็ดขี้มาทําทไมนะก็เพราะว่าไอ้คุณหมอนี่เป็นผู้ที่รอบครอบในทางที่ดีเป็นผู้ที่ขยนั้นมันเพียดอยู่แล้วเห็นนาฬิกาไม่นลยต้องทำให้มันสะอาดถุกต้องมันสแสดงออกมาในที่นั้นไม่ใช่ว่าทําส่งไปเฉยๆเท่านั้นมีเหตุผลอย่างนั้นอันนั้นก็ยกของเขาที่เขาไปตามหารถดับบนดับบนก็ให้แต่ว่ามันฐานน้ามันเป็นไก่จะทำไงล่ะืะ ถ้ายาทเป็นไก่แล้วคุณหมอจะเอาเสื้อไอ้มันมันก็เป็นไก่มันไม่เอาใจใงม่เรียกกระเปือกกระเพรมากินต้นจะดีกว่าให้มันกินนันก็ไปให้มันสบายก่อนต้องแยกเโดยระดับอย่างนี้นะจิงเรียกก่าผู้รูรอบรูรอบไอ้ฉะนั้นอันนี้ก็ให้คุณหมอไปติดยาได้ดีวันนี้ดีมากเลยมามาสอง้นยังไม่เคยถามปัญหาเลยออดีให้ให้มันออกให้หมดอันนี้ ก็